นี่เป็นไงคะเมื่อกี้เราพาไปนะเกาะติดพี่ญานะคะพาเยี่ยมชมโรงงานเดี๋ยวตอนนี้ตุ๊กก็จะพาทุกคนนะคะมาดูตรงจุดที่เขาขายหมูแผ่นกันต้องบอกก่อนว่าหมูแผ่นของที่โรงงานพี่ญาคนรุมอ่ะเป็นอีกหนึ่งอย่างนะที่คนเขามาซื้อไปขายกันเยอะมากนะ ทั้งซื้อแบบที่ทอดแล้วคือแบบนี้นะคะแล้วก็ซื้อแบบที่ยังไม่ทอดสามารถที่จะเอาไปทอดขายได้เลยนะคะนี่จะมาดูกันว่าขั้นตอนการทอดเป็นยังไงกันบ้างนะคะนี่ที่พี่เขากำลังทำอยู่นะคะ เห็นไหมเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คนรุมเยอะมากไม่ว่าที่นี่จะเอาอะไรมาขายคนรุมทุกอย่าง อันนี้ขายขายยังไงนะคะ ขีดละสามสิบ อันนี้แบบทอดแล้วนะหมูแผ่น เดี๋ยวรอดูนะคะเดี๋ยวจะดูว่าทอดยังไงนะคะ นี่นะคะพี่ๆเขาทอดนะคะก็คือน้ำมันร้อนนี่เขาเอาลงไปทอดได้เลยนะดูไม่ยากนะ อุ้ยแป๊บเดียวได้แล้ว นี่เอาลงกระทะไปนะคะแป๊บเดียวได้แล้วนะคะหมูแผ่น เขาไวมากอ่ะ นี่ได้มาดูขั้นตอนการทอดหมูแผ่นนะคะ ใครที่จะเอาไปทอดขายได้ไปหาทำเลตลาดนัดได้เลยนะมาซื้อหมูแผ่นของที่นี่ไปแล้วก็ไปทอดแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้ทิ้งให้สะเด็ดน้ำมันนะ รอให้กรอบก็บรรจุถุงแพ็คขายได้เลยนี่แบบนี้ เดี๋ยวขายถุงละสามสิบนะคะ ที่นี่มีสอนหลายอย่างมากนะคะ ใครอยากจะขายอะไรนี่ซื้อวัตถุดิบที่นี่ไปได้เลยมาเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อนะเดี๋ยวไปดูโซนอื่นกันต่อปะค่ะไปค่ะ อุ้ยอันนี้เป็นลูกชิ้นนึ่ง ครึ่งโลห้าสิบขีดละสิบห้าบาท มีหลายอย่างเลย อันนี้เป็นลูกชิ้นอะไรบ้างอะคะ
หมูปลาจ้ะ
หมูปลาไส้กรอก ครึ่งโลห้าสิบนี่ดูน้ำจิ้มที่นี่รสเด็ดมากนะใครมานี่ต้องไม่พลาดนะคะ ขายดีมาก นี่นะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะของในโรงงานของพี่ญาคนรุมนี่ให้มาดูบรรยากาศนะคะคือพ่อค้าแม่ค้ามากันเยอะจริงๆนะเดี๋ยวจะพาไปดูใน ส่วนอื่นกันต่อนะคะ นี่เป็นไงคะท่านผู้ชมคะวันนี้นะตุ๊กก็พามานะที่บรรยากาศของโรงงานพี่ญาคนรุมบอกเลยว่าคนเยอะมากอ่ะเดี๋ยวจะพาไปนะปิดท้ายรายการนะที่ส่วนของแคชเชียร์นะคนเยอะจริงๆนะคะนี่นะคะเป็นบรรยากาศนะช่วงเช้าเองนะที่มาถ่ายรายการกันนะคะสำหรับโรงงานพี่ญาคนรุมนะคะ ใครที่อยากจะมารับน้ำพริกพี่ญาไปขายหรือว่าจะมารับสินค้านะที่นี่มีทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นอาหารเป็นขนม คือมีหลากหลายเลยก็มากันได้นะคะวันอังคารนะคะถึงวันอาทิตย์หยุดวันจันทร์นะคะตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นตอนนี้มันจะเป็นช่วงเช้าอยู่คนยังเยอะขนาดนี้นะคะมากันได้เลยนะคะแล้วก็ ไปหาทำเลขายนะคะนี่ให้ดูบรรยากาศการขายของไปแล้วก็ฝากติดตามนะคะสำหรับรายการโดนใจไทยแลนด์นะคะเรามีนัดกันนะคะทุกวันเสาร์สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นนะคะวันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ